จะตอบคำถามหนึ่งคำถามจากซองคำถาม3ซองนะครับ โอเค โอเคครับโอ้ขอถ่ายรูปก่อนใช่ไหมโอเคได้ โอเคครับ เลือกตอบคำถามเลยครับ เลือกเลยครับ ถือไว้ก่อนนะครับถือไว้ก่อนนะครับ ผู้สมัครท่านไหนจะตอบก่อนครับกล้าออกมาข้างหน้าเลยครับ อ๋อ ถ้าคุณได้เป็นประธานสีคุณจะบริหารงานในการเป็นประธานสีอย่างไรให้สีของคุณชนะ
อย่างแรกเลยนะครับผมจะให้ความคิดของท่านประธานที่มีความคิดสร้างสรรค์ แบบนี้ มาแชร์ความรู้สึกกันว่าเราต้องการคอนเซ็ปต์แบบไหนคือเราจะคิดคอนเซ็ปต์รวมๆกันนะครับ ว่าเราต้องการแบบไหนแล้วก็มาร่วมมือกันทำให้ดีที่สุดครับโอ้หล่ออ่ะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับโอเคครับ ใครจะเป็นคนตอบคำถามต่อไปครับโอเคครับโอเคครับ พี่โน้ตสวัสดีครับพี่โน้ต ถ้าคุณไม่ได้เป็นประธานสี และถูกโยนงานมาให้ทำทุกอย่างคุณจะทำอย่างไร
ก็ต้องทำสินะฮะ เราก็ถ้าเราไม่ได้เป็นประธานจริงนะเราก็พร้อมจะช่วย อย่างเต็มที่นะฮะพร้อมจะช่วยอย่างเต็มที่นะฮะ ก็เราก็ขัดอะไรเขาไม่ได้เขาเป็นประธานนะฮะ ก็แค่นี้นะฮะขอบคุณครับ
ยีราฟครับเชิญครับยีราฟ ยีราฟฟังภาษาคนออกใช่ไหมครับโอเค ถ้าเพื่อนในห้องของคุณไม่ช่วยเหลือในการหาเสียงเลยคุณจะทำเช่นไรให้การหาเสียงในครั้งนี้ผ่านไปด้วยดีครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ ก็ต้องคุยกันด้วยเหตุผลนะครับว่า มันถ้าไม่มีคนช่วยกันเงี้ย งานก็ไม่สามารถดำเนินไปได้ ครับ ต้องสามัคคีกันครับครับขอบคุณครับ
และนี่คือผู้สมัครประธานสีคณะฉัตรบดินทร์สีเหลืองทั้ง3เบอร์ครับขอเสียงปรบมือครับ